เขมรอึ้งอ้าปากค้างหลังกองทัพไทยโชว์ของเด็ด ด้วยการเสริมเขี้ยวเล็บทัพฟ้าโดรนพิฆาตติดอาวุธ ร่วมภารกิจการลาดตระเวนชายแดนไทยเขมรสร้างโดยฝีมือคนไทยไว้ข่มขวัญเขมร ซึ่งก็เรียกได้ว่ากลายเป็นอีกหนึ่งภาพที่กำลังถูกแชร์เป็นจำนวนมากในเขมรเลยนะครับสำหรับแสนยานุภาพของกองทัพไทยที่เหนือชั้นกว่าเขมรหลายขุม โดยมาก่อนหน้านี้เอง ทางด้านเขมรก็ได้มีการโชว์โดรนติดปืนที่ได้จากจีน จนเขมรแห่อวดโอ้กันยกใหญ่ แต่ถ้าเจอไทยตัดสัญญาณก็ร่วงแน่นอน แต่ทว่านอกจากเขมรนะครับ ไทยก็ไม่น้อยหน้า เพราะมาล่าสุดก็ได้มีการรายงานจากทางด้านกองทัพอากาศไทยก็ได้โพสต์ว่าได้ทำการเสริมเขี้ยวเล็บทัพฟ้า โดรนติดอาวุธร่วมภารกิจการลาดตระเวนป้องกันฐานบินกองบิน 3 วัฒนานครจังหวัดสระแก้ว ด้านกองทัพอากาศได้ร่วมมือกับกรมสรรพาวุธทหารอากาศและอุตสาหกรรม ป้องกันประเทศในประเทศพัฒนาระบบอาวุธขึ้น ประกอบปืนเล็กยาวอัตโนมัติแบบ M4 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของโดรน นอกเหนือจากการลาดตระเวนและตรวจจับ และยังได้ดัดแปลงให้โดรนดังกล่าว สามารถติดตั้งอาวุธและวัตถุระเบิดอื่นๆ ได้เพิ่มเติมอีกด้วย โดยโดรนติดอาวุธจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการทหารที่ประกอบขึ้นใช้ภายในประเทศ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบให้หน่วยลาดตระเวนและกำลังภาคพื้น รวมทั้งลดความเสี่ยงในการสูญเสียของทหารกล้า ในภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติและความสงบสุขของพี่น้องประชาชน ซึ่งสำหรับโดรนตัวนี้ของไทยนะครับ ถูกนำไปใช้งานจริงแล้ว บริเวณกองบิน 3 ที่วัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว โดยหากใครที่เคยผ่านแถวนั้นก็จะรู้เลยว่าพื้นที่ตรงนั้นอยู่ติดชายแดนเขมรพอดีเป๊ะ เพราะเป็นแนวยุทธศาสตร์สำคัญของฝั่งไทย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับการโชว์โดรนพิฆาตของไทยนี้เอง ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ก็ได้มีการแชร์คลิปจากทางด้านทหารเขมรนะครับ ที่ได้มีการอ้างว่าสามารถสอยโดรนของไทยได้ ที่ได้ลุกล้ำสอดแนมไปยังฝั่งเขมร ตามรายงานจากพื้นที่ชายแดน เมื่อบ่ายวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายน ทางเว็บไซต์ขแมร์ไทม์รายงานว่าทหารเขมรที่ประจำการอยู่แนวหน้าในจังหวัดพระวิหาร พบว่ากองกำลังไทยยังคงละเมิดดินแดนของเขมรอย่างต่อเนื่อง โดยเหตุการณ์ล่าสุด พบโดรนทำการบินโดยไม่ได้รับอนุญาตเหนือพื้นที่แนวหน้าเพื่อสอดแนมตำแหน่งของทหารเขมร แต่โดรนดังกล่าวถูกทหารเขมรสกัดไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคาดว่าโดรนดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการสอดแนมมายังฝั่งเขมร แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเราดูจากในคลิปแล้วนั้นก็เห็นได้ว่าโดรนที่ทหารเขมรอ้างว่าเป็นของไทยนั้นดูยังไงก็ไม่ใช่แน่นอน และคงเป็นเพียงโดรนจากลาซาด้าชัดๆ ที่เขมรเอาไว้ใช้หลอกกันเอง และต่อกับเรื่องนี้นะครับ ทางด้านโฆษกกองทัพบก ยันไม่จริง หลังเขมรอ้างไทย ใช้โดรนสอดแนมลุกล้ำอธิปไตย ลั่นไม่จำเป็นเพราะดูจากในโซเชียลก็เต็มว่อนไปหมดแล้ว โดยท่านก็พูดไว้ว่า ข่าวนี้ไม่จริง และการใช้โดรนปัจจุบัน ถือเป็นเรื่องปกติ การใช้โดรนในพื้นที่ดังกล่าวต่างฝ่ายก็ใช้กันทั้งไทยและเขมร ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อน ยังไม่มีการแบ่งเขตแดนที่ชัดเจน การใช้โดรนจึงไม่สามารถรู้ได้ว่าลุกล้ำเขตแดนของใครหรือไม่ แต่ยืนยันว่าไทยเรายังไม่มีการส่งโดรนเข้าไป และโดรนดังกล่าวก็ไม่ใช่ของไทย นอกจากนี้ท่านยังกล่าวอีกว่าในการเคลื่อนกำลังพลหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพเขมรนั้น มีให้เห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียเต็มว่อนไปหมด จึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โดรนสอดแนมให้เหนื่อย และหลังจากที่ทางกองทัพอากาศไทย ได้มีการเผยโฉมเขี้ยวเล็บทับฟ้าอย่างโดรนพิฆาตติดอาวุธไปแล้วนะครับ ก็ทำเอากลายเป็นภาพไวรัลในเขมรทันที เพราะไทยสร้างเอง ไม่ต้องสั่งจากจีนเหมือนเขมร ซึ่งก็มีคนเขมรจำนวนมากนะครับ เข้ามาคอมเมนต์กันไว้เพียบเลย อย่างคอมเมนต์เขมรคนนี้ก็บอกว่า ดูเหมือนว่าพวกเสียมกำลังดูถูกความสามารถของพวกเรามากเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ โดรนของไทยล้ำหน้ามาก สามารถจับความร้อน 36 องศาได้ด้วย แถมตอนกลางคืนก็ยังเห็นคนเป็นสีเขียวชัดเจน เม้นถัดมานะครับ ถ้าเขมรยังยึดแนวทางเจรจาต่อไป ไทยมันก็จะยังเล่นลับๆล่อๆแบบนี้แน่ ต้องฟ้องศาลระหว่างประเทศไปเลย จะดีที่สุด และเป็นทางออกที่สงบที่สุด คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่า ยิงทิ้งไปเลย อย่าไปแคร์ แค่อย่าเข้ามาในแผ่นดินเขมรก็พอแล้ว มุมมองคนถัดมาบอกว่า ทหารไทยกำลังละเมิดอธิปไตยเขมร โดยลอบส่งโดรนเพื่อสอดแนมกองทัพของเราและตำแหน่งในเขตแนวสู้รบ ความคิดเห็นถัดมานะครับ เขมรจับได้แค่โดรนตัวเล็กของไทย แต่ตัวใหญ่ยังจับไม่ได้ อย่าให้เห็นนะ สอยร่วงแน่นอน เม้นต่อมานะครับ บอกว่า เสียมใช้โดรนมาเล่นสกปรก เราก็ต้องเล่นกลับ เขมรต้องระวังไว้ เดี๋ยวนั่งสูดควันไม่รู้ตัว คอมเมนต์ถัดมานะครับ จับมาไว้ใช้ก็ได้ แต่ต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อน แล้วถอดอุปกรณ์สอดแนมออกให้หมด ระวังมันจะซ่อนอะไรไว้ เม้นต่อไปก็บอกว่า ไทยนี่มันนักสู้จริงๆ แค่เห็นก็หัวเราะแล้ว คนเขาเข้าใจความตั้งใจของคุณหมดแล้ว โดรนของไทยมันก็แค่ของเล่นเด็ก หรือเอาไว้หลอกเด็กๆเท่านั้นเอง ใช้ในสนามรบไม่ได้หรอกนะ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ แค่เข้ามาในแผ่นดินเขมรก็ควรจะยิงตกไปเลย เพราะมันติดอาวุธ มุมมองต่อไปบอกว่า ลองบินเข้ามาเลย เดี๋ยวยิงสอยร่วงให้ดู นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีทางด้านคอมเมนต์ของชาวไทยที่ได้เข้ามาตอบกลับเขมรที่บอกว่าสอยโดรนไทยร่วงว่าเป็นแค่โดรนปลอมเท่านั้น ของจริงต้องโดรนพิฆาตติดอาวุธต่างหาก อย่างเม้นพี่คนไทยคนนี้บอกว่า โดรนของจริงมันต้องแบบนี้ ไม่ใช่โดรนลาซาด้าที่พี่เมนโชว์ว่าสอยได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ความคิดเห็นถัดมาก็เม้นว่า เห็นเขมรเอามาโชว์เมื่อวานว่าได้รับบริจาคจากจีน เห็นแบบนี้ก็ดีใจที่ของเราก็มีและทำได้เอง เชื่อว่าของเราต้องมีอีกหลายรุ่นหลายรูปแบบ รอเอาไว้เซอร์ไพรส์เขมรครับ เม้นถัดมานะครับ สงครามรัสเซียยูเครนเป็นบททดสอบให้เห็นกันจะไปแล้ว ยิ่งล่าสุดเข้าถล่มสนามบินในรัสเซียจนเครื่องบินเสียหายจำนวนมาก มั่นใจว่าหากไทยเขมรเกิดรบกันจริง ไทยได้ลองของแน่ โอเค ถ้าเขมรมีก็มาวัดกัน เชื่อได้ว่าไทยเหนือกว่าทุกทาง ถ้าจีนไม่เอาคนมาบังคับให้ ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของทั้งเขมรและไทยนะครับ หลังงานนี้เขมรมีอึ้งเจอโดรนไทยของจริง
បាទនេះចាប់បានចោរមួយហើយនៅព្រំដែនជួរមុខខាងទិស333នៅខាងកើតប្រាសាទព្រះវិហារយើងណាឥឡូវ ចាប់បាន
មុខវា ដេកពូន បាន
ចោរ មួយហើយនេះបានដេកបានពូននេះមើលមុខវាច្បាស់
ដោយសារហ្នឹងឯងដែល បានមាន ចាប់ពូនសោះ
ដោយសារ ហ្នឹង
មិនដែល បានដេក ពូនទេ
តិច តិចតិច ច្រឡំជាងអស់ទៅមេ
បានដេកបាន ពូននេះ
ចាប់បាន ចោល
ឥឡូវចាប់បានមួយហើយ
ប្រាប់ថា ដ្រូន
នៅទៀត មិនទាន់អស់ទេអានេះ ដ្រូនណា
នៅមុខ មុខទីវិជាការគោ5
អានេះវាសំខាន់ជាងទាហានមកស្មើជើងទៀតអានេះណាវាសង្កេតការវាមើលចំណុចយើងហើយវារាយការណ៍វាអាចវាយលុកយើងស្មានណាក៏បានដែរ
កងអនុសេនាធំទី5
នៅកងអនុសេនាធំទី5នៅទិស333ឥឡូវចាប់បានមួយហើយនៅវេលាម៉ោង ប្រហែលជា
3 កន្លះ
3កន្លះ
3:30នាទី
ទើបចាប់បាននេះថ្ងៃនេះថ្ងៃម៉ានហើយ
ថ្ងៃនេះថ្ងៃទី
ទី1 2
2
ថ្ងៃទី2ទី2ខែ6យើងហ្នឹងឆ្នាំ2025យើងហ្នឹង
បាទ
បាទ
វាហ្នឹងហើយបាន
សាតាវាណាខ្ញុំអត់ល្ងុយ ងោក រាល់ថ្ងៃហ្នឹង
នេះ មើលមុខ វាមើលពោះមើល
មើលមុខ វា
ក្បាល មើលកន្ទុយវានេះ
អានេះដូចតាយើងគេបង្ហោះលេងតាមនេះអ្នកមានគេមានលុយទិញបង្ហោះលេងអញ្ចឹងហ្នឹងវាដូចតែគ្នាណា។
អូខេ។
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama.